นี่ครับนี่เอาไปเลย
เดี๋ยว
ไปนี่เด้อ
โอ้จะซื้อทะเบียนอยู่ห้าเจ็ดสวยดีว่ะ
จะกดแล้วแม่นบ่นี่
หมดแล้วนี่ครับนี่
ทะเบียนใหม่เนี่ย
นิดเดียวนะ
รถลูกค้ามาเอาตู้ครับนี่ตู้สวยสวยตรงรุ่น
อีกหน่อยเดียวเองเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะถามในเพจในไอ้นี่ว่าว่าใครมีตู้แบบนี้เขาเอาสองเมตรสิบใช่ไหมจ้ะสองเมตรสิบ
ตรงรุ่นครับตรงรุ่นครับนี่ มาตรงรุ่น พี่ดันดันดันนิดหน่อยดันดันดันหัวมันหน่อย พอพอพอ เดี๋ยว
ตรงนี้ครับพี่
เราเลยบอกทำได้
ห้าสี่ห้าเจ็ด ทะเบียนสวย นี่ก็มาแล้วเดี๋ยวป้าแดงมันไปไหนวะเนี่ย
เป็นสีดำ แอบไปตกสองสามเส้น
ใช่ไหม
ว่าจะโหลด นับแค่
อย่าลืมวิธีนะผมนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงยิงก่อน
ต่อไปให้ครับ
ลูกแกด้วยลูกแกด้วยดิ เดี๋ยวทุกอย่างเลย
เจ้าของใหม่แล้วทักทายได้เหมือนเดิม
เอ้ยแม่ สติ๊กเกอร์ไม่ต้องติด สองสามสี่ห้า
คุ้มเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ปกติก็สองร้อยห้าสิบแล้วนะแต่ละเบอร์เนี่ย
สองสามสี่ห้า
อ๋อนี่ของแท้มี
สิบแปด
number ด้วย
ใช่
สิบแปดเบอร์ร้อยเบอร์ร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสิบอะเท่าไหร่พี่บ้า
อันนี้ของพี่เอง
เป็นหมื่นได้เลย จากที่แล้ว
พี่
สอง
เออพอแล้วพอแล้ว
ใส่พอดีนะอันนี้ของพี่ติดหัว
นี่ก่อนนะครับตู้พอดีครับนี่ นี่ลูกค้าครับมาเอาตู้ครับ นี่ อันนี้นี่ก็เจ้าของรถครับนี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ทีนี้ก่อนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ที่เจอบน บนถนนนะครับ นี่คันนี้
เล่นได้เหมือนเดิม อันนี้ของ